เดี๋ยวเพิ่นบ่ทันได้พาญาติ
บอหนูเด้
นกพนมมือให้น้องเด้อรับพรหลวงพ่อพา
ยายพรมเอ้ย ลูกหลานเหลนเฮาพี่ป้านาอาลูกหลานญาติมิตรมิตรสหาย มาตุ้มมาห่มส่งเจ้าขึ้นชั้นผ้ามีละพานเด้อเจ้าบ่ให้ทุกข์ให้ยากให้ไปขึ้นพ้นขึ้นบนสวรรค์พ้นละ คุณงามความดีของเจ้าเจ้าก็เห็นบุญเห็นทานเจ้าใส่บาตรเจ้าวันยังมีแฮงเจ้าใส่บาตรให้คนผู้มือผู้มือบ่ขาด ก็เลย อนุเคราะห์เพเมตตาให้เช่าแรงเช่าแรงเช่าแรงอ่า
ตัวนี้
ลบจะหาย
เด้ออีเมเด้อ
จากไปญาติอยู่นี่ก็ดีอยู่ที่อื่นก็ดี ตำบลอื่นอำเภออื่นผู้ข่าวว่าให้เมื่อเช้าแรงเช้าแรงเนี่ยสี่โมงแรงกว่าๆตอนเช้ากะตีสี่กว่าๆใบายสายชมวนเอาของวัดของว่า เพื่ออุทิศ
ไปแล้วบ่ได้อยู่แล้วผู้
โอ้พอดขนาดเนาะยายผม
ได้ยิน
ญาตาทวดเฮา
ก็พอดขนาดเลยพอใจแห้ง
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติทิตังปฏิตังตุมัง
บ่เชื่อขนาดเชื่อไอ้น้องลมในใส่มี
สเพปุเรนตุสังฆปา
มีบ่ลมเดี๋ยวนี้มีบ่ลมมีบ่ลมไปว่า
ยะถาจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายัญจะโข
ไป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 ยกเสาทุ่งหาเสื้อ
สุปฏิทิตาทิคารัตตังหิตายะสัทธนาโสอุปกปติโสยะทิธโม
ไปเด้อยายเด้อพุ่นละเมืองฟ้าเมืองสวรรค์พุ่นละบ่ต้องห่วงดอกทั้งทีเออ
ทินังตุเมหิปุญญังปัจจุตังอนัปปกัน
ต้องพูนก็มาส่งเจ้าจนแล้วเด้ออีเวเด้อ
พระสงฆ์ปกปักรักษาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาลูกหลาน
ลมในใส่มีไอ้น้อง
คูณธรรมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง
เบิ่งแน่ผมหันไปทางนั้นเนี่ยบ่มีลมแล้วนะ ทางกูบ่มีลมติ่งใบไม้เลย
ยังว่าบ่เชื่อกันหาเสื้อเชื่อหรือบ่เชื่อ โอ้หัวคนนึกว่าหัวหัวไม้หัวบ่มันสิเก่าๆ